สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบนไทยเล็บคือติดตามนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นคอนเทนต์ไม่ใช้แอปเปิล โอเค มา PVP กันนะครับ แต่ผมสามารถใช้ Archer ได้ ตามสัญญา ใช่ ตอนนี้ผมก็เริ่มทำคอนเทนต์อยู่
ยิ้มถอดเสื้อผ้าแล้วอาบน้ำ
วู้ฮู้ ชิลมากครับ ไม่มีแอปเปิลก็ชิล สบาย แต่ถ้าผ่านด่านผมต้องพึ่งตลอดเลยนะแอปเปิลเนี่ย ไม่พึ่งไม่ได้
ยิ้มถอดเสื้อผ้าอาบน้ำ
ไม่ อันนี้ผมเก็บหีบสมบัติ ผมเก็บหีบสมบัติเศษนะ สุ่มเศษตัวไหนก็ได้ เอา EI สีเขียว ไหน ไม่เอ้ยบักขึ้นบักเลเซอร์ เพชรยังไม่พอ1,800เลย ไม่ครบ 3,000 ถ้วยสักที เป้าหมายในคลิปนี้ก็คือ ครบ 3,000 ถ้วย แล้วก็ไปเล่นอีกด่านหนึ่งก่อนจบคลิป โอเค เริ่มมาเขาเปิดมาสายฮิวผมเปิดมาสายปืน ไม่พึ่งอาเชอร์สบายมาก ต่อไปบักบอยต่อไปบักบอย โอเค กาก ไปกันต่อ ใช่อีกอย่างหนึ่งผมต้องเก็บ เพราะทุกคลิปผมต้องสุ่ม ต่อไปบักไพแอปเปิล ต่อไปบักอาเชอร์ ทีมนั้นอัพดาวแค่บัก เอ็น แชนเท ชื่ออาจยากพอตัว
โอ้ อืม เยี่ยมเลย
โอ้โหเขาชื่อว่าสเต็กบีฟ มัว ไม่มีอะไรเกิดกับคนที่ผมสู้อยู่ตรงนี้ ตอนนี้เลือดเขาไปได้ครึ่งหลอดแล้ว ซึ่งเลือดเขาเป็นล้านอ่ะ คิดดู อึ้งใส่อีกไม่ต้องอึ้งเลย ก็รู้อยู่ว่าผมมีตัวเก่งๆอ่ะ มาต่อไปบักบอย บอยก็ได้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  เร็วๆสิตัง จะได้80 80 80 บาท สำหรับชั้นต่อไป อาวิยามายาโบ
ทีนี้ถอดเสื้อผ้าเลยอาบน้ำลูกอาบน้ำอาบน้ำ
ชายแอปเปิลอีเซกามาไซเอฟอีวีอาร์อาร์โอย I can help me R M I K M R R M S I E C N O R I K M I M I C M ไม่แพ้ได้ใช่ยัง สิ้นจุดกันแล้ว จบแล้วเสียถ้วยเลย ครั้งนี้เราจะไม่แพ้ ถ้วยเราจะไม่เสียเปล่าครับ ข้อกำหนดในคลิปนี้คือห้ามเกิน15 นาที ตอนนี้ผ่านไปแล้ว6 นาที บทเรียนในคลิปนี้ก็คือ ถ้าเห็นเขาไปได้กากกว่าเรา แต่ตอนท้ายเขาอาจจะพลิกเกมเราได้ เพราะบางครั้งสิ่งที่เห็นอาจจะไม่เป็นเรื่องจริง
อีพ่อบอกให้ถอดเสื้อผ้าไง
ผมได้รับบทเรียนไปแล้ว
โอ้โห บอกยังไม่ดี
ตอนนี้เกมอาจจะผ่านไปไม่ดี เพราะผมจะแพ้อีกแล้ว และผมก็จะเสียถ้วย อีกแล้วเหรอ
มันก็อีกแล้วไม่ใช่เหรอ
ลดไปอีกแล้ว
รถไปอีก
โอ๊ ย
รถไปอีกแล้วก็รถ
อันนี้มันบริจาคถ้วยหรือไงเนี่ย
อันนี้มันโรยจากกล้วยไง
บริจาคถ้วยหรือเพิ่มถ้วย
ก็กล้วย
ฮู้ ฮู้
โอ้ยแกจะชนะอยู่แล้ว
อีกแล้ว เก็บเหล็ก
อีพ่อบอกให้ถอดเสื้อผ้าทำไมไม่ถอด เฮ้ย
คลิปต่อไปผมจะไม่พึ่งพาอาเชอร์ แล้วก็ไม่พึ่งพาบักแอปเปิลด้วย โอ้โห ถึงเวลาของแท้ เดินเดินเชเชเช
ถอดเสื้อผ้าเลยเร็ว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 
ไม่พึ่งพาแอปเปิลนี่มันสวยจริงๆ ดูมันดิ ครั้งนี้เล่นสายปืนนั่นแหละ
มาน้อง โอ้ยมาเบียวบอลมาอีกแล้ว
หน้าตาไม่ตรงปกกับหน้าตาที่โผล่มาเลย อันน่ะข้างบนอ่ะหน้าตาแย่กว่า แต่ข้างล่างหน้าแบบสวย เกมมันไม่ make sense
ไม่หายไปสักที
เพราะเกมนี้เถื่อน เถื่อน เถื่อน แล้วก็เถื่อน โคตรเถื่อนโฮไอโอ
ปืนออกมาอีกปืนออกมาอีกแล้ว
ตอนนี้กำลังไล่เทียมทานอยู่
อุ้ยมาเรียบร้อย ฮะ
พ่อเสร็จแล้วยัง
ใกล้แล้วลูกใกล้แล้ว
โอเค
โอ้ยปืนมาสิ ปืนไม่มาเลยตรงกลางนี้
เอ้ย
โอ้ยจะตายแล้ว
ดูดิตังช้า
ชุดสุดท้ายแล้วเนี่ย
ตอนนี้พ่อผมก็กำลังอารมณ์เสีย งั้นจะเพิ่ง สนใจสิ่งรอบข้าง
โอ้ยหนอ
จะบอกนะว่าเขาจะ MVP อีกอะ โอเคผม MVP ค่อยโล่งอกหน่อย ไม่ได้ใช่ ผมตัดออกไปหนึ่งกฎ ห้ามเกิน15 นาที ใครลองออกขึ้นมาหน่อย จะเป็นลม
อะไรอีกอะไรร่วง
ของเล่น มีเพชรให้รับอีกไหม
พ่อเสร็จแล้วยัง
ผมมีตังกี่บาท เอามาให้หมด อันจะ go shining
ไม่ชอบเลยแบบไอ้ เนี่ย
รออาชญากรเพิ่ม
ยากมากเลยด่านเนี่ย
อาชญากร
อดทนไว้นะ
ได้ได้ได้
พ่อต้องอดทน
PVP ครั้งนี้มันเริ่มเก่งแล้วผมก็เริ่มแพ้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 แล้วผมก็หัวร้อนมาก
สัญญาเด็กดีสัญญาเด็กดีไป
ครั้งนี้ผมจะสู้สองตัว
นิ้วก้อยเหมือนกัน
พ่วน
นิ้วก้อยนิ้วก้อยนิ้วก้อย
อัจฉริยะ
นิ้วก้อย นิ้วก้อย นิ้วก้อย
มาอีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว
นิ้วก้อยนิ้วก้อย
ฮะ
นิ้วก้อย
เป็นผมยังร้องฮะ
นิ้วก้อยนิ้วก้อยนิ้วก้อยกัน นิ้วก้อยกันพ่อ
ของผมเป็นผมยังร้องฮะเลย
ไม่ออกมาให้พ่อเลย ทำไมพ่อ
แน่ แฮ่
ไม่ออกมาให้พ่อ
ครั้งนี้สู้สามตัว
ไม่ออกเลยใช่ไหมพ่อ ใช่ไหมพ่อ
เกมอย่าแหลกดิ ความแหลกขัดขวางความเจริญมากเลย กำลังรุ่งเรือง
ออกจากกัน
โอเค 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 เหลือแค่ดอกไม้ที่ผมยังไม่ได้อัพ
กันบางใจ
เพราะบักนี่ชื่อว่า Overall
คือดาวอะไร
โอเค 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 ตอนนี้ผมเริ่มสู้ไม่ค่อยได้แล้วเนี่ย เมื่อผมไม่อัปเกรดมาชีน ผมก็จะแพ้ไปเรื่อยๆ เพราะตอนนี้ผมมีพัดลมแค่3เครื่องเอง อีกแล้ว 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 คุณดูนี่สิ ผมขอโทษที่เป้าหมายคลิปนี้มันล้มเหลว งั้นคลิปหน้าผมจะไม่ทำต่อไป DTP 2 แต่ผมก็จะทำคลิปใหม่ ผมจะไม่พึ่งตัวสีทองเลย ก็คือจะพึ่งตัวสีม่วง แล้วก็เล่นสายศักดิ์สิทธิ์ด้วย ตอนนี้ดาวเต็มครบแล้วนะ ดูทีมนู้นดิ อย่างเก่งอ่ะ ผมก็ไม่ได้ไล่เจ็บจาน แต่เพิ่มชั้น2มาไว้เพิ่มชั้น2กับชั้น เพิ่มชั้น4กับชั้น5มาไว้ก่อนทำให้เรื่องมันยาวขึ้น แล้วก็ใส่บักเดคูรา กับบัก นี่ แค่เนี้ยก็แค่เนี้ย มือปืนครบ4ตัวละมือปืนครบ4ตัวอันตรายอ่ะ โดยเฉพาะบัก นี่นะ ตอนนี้เกมกำลังจะค้างไปแล้ว
มุกไปน้องไปฉี่หน่อยไปเร็ว
เฮ้ยคนมาอัดคลิปอยู่แน่ เฮ้ย มารับ ไปเล่นในห้องน้ำ โอ้ หูยเสียงนี่ ขอโทษสำหรับเสียงรอบข้าง พาน้องมาเยี่ยว เสียงโคตรดัง ตอนนี้ดาวเต็มครบทุกตัวแล้วนะ ยังจะแพ้อีกไหม ยังจะแพ้อีกไหมอันนี้ดาวเต็มครบทุกตัวแล้วนะ อะไรข้างล่างอะสีแดงๆอะ สงสัยน่าจะมีอะไรฉุกเฉินมา
ไม่นานเลย ตายทุกวันเนี่ย
จะชนะแล้วอีกนิดเดียวเย้ โอ้โหสู้กับเทพอยู่ตั้งนาน โอ้ ก็กราบ ลา คลิปนี้ไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวมาดูก่อนเบอร์เพจครบหรือยัง แปะ1,800นะ ยังไม่ครบเดี๋ยวรับของให้เรียบร้อยก่อนจบคลิปนะ ไม่ไปกดโฆษณาทำไม สมองสมองสมอง จบคลิปสิครับ